มาค่ะทุกคน วันนี้ จะพามาดูการพับ ผ้าปูที่นอนแบบรัดมุมนะคะ เผื่อใครจะไม่เคยพับนะคะ ทุกคน อันดับแรก อันนี้ก็เป็นความถนัดใครถนัดมันนะคะ แต่อันนี้คนริมโขงถนัดแบบนี้นะคะ ก็คือ อันนี้ขนาด 5 ฟุตนะคะ เราเอาด้านข้างในขึ้นนะคะ ทุกคนอย่างนี้นะคะ เอาด้านข้างในขึ้นข้างบน แล้วก็เราจับสองมุม เราจับสองมุมอย่างนี้นะคะ ทุกคนจับสองมุมแล้วก็ ไปเอาอีกสองมุมฝั่งตรงข้ามนะคะ นี่นะคะ ทุกคน นี่แล้วก็เอามือสอดเข้าไปอย่างนี้นะคะ สองข้างเลยนะคะ เอามือสอดเข้าไป มาดูนะคะ ว่าคนริมโขงจะพับได้สวยไหม อย่างนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือ แล้วแต่ความถนัดนะคะ มันพับได้หลายวิธีนะคะ ทุกคน วิธี แต่อันนี้คนริมโขงจะมาพับวิธีนี้ให้ดูทำอย่างนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็เอาสองข้างนี่มาสอดใส่กันนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็พับเข้ามาอย่างนี้ มันจะได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ทุกคน เป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็วางลงไปนะคะ แล้วก็วางลงไปเลยค่ะ แล้วก็เราก็พับให้มันหามุม ให้หามุมที่สวยๆนะคะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ ทุกคน มันก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เราก็จะพับลายไหนก็ได้ค่ะทุกคน แต่ว่า อันนี้คนริมโขงจะพับให้ดูนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดอีกแล้วพี่น้อง แต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ เราถนัดไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละคน แล้วก็พับให้มันเรียบๆนะคะ สวยๆหน่อย แล้วก็พับเข้ามาอย่างนี้นะ แล้วก็จัด แจงให้มันเรียบร้อยนะคะ ทุกคน ก็จะพับกี่พับก็ได้ อันนี้คนริมโขงสิพับสามเทือได้เป็นหนองสามพับ อันนี้สองแล้วนะคะ แล้วก็ครั้งที่สามแล้วก็พับ อย่างนี้นะคะ มันจะได้เป็นระเบียบนะคะ ทุกคน มันจะไม่ แต่ก่อนคนริมโขงก็พับไม่เป็นนะคะ แต่อันนี้ก็คือพับเป็นแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือ นี่นะคะ มันก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้จะให้ดูนะคะ ทุกคน มันก็จะ